สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya ไม่จะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันชาวพิจิกลัคนาพิจิกจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Ten of Cups แล้วก็เป็นไพ่ The Tower King ถือไม้ Death นะครับ ใบสุดท้ายคือ Knight ถือไม้ โอเคครับ ขึ้น King ถือไม้แล้วก็ Knight ถือไม้ด้วยเนาะ แปลว่าโอกาสของแนวโน้มความสัมพันธ์ดูมี passion ความรักความสุขความสมหวังค่อนข้างดูมีอนาคตมีการเติมเต็มสิ่งดีๆ มีการแบบ ไปต่อกับความสัมพันธ์ที่โอเคได้ดีได้นะครับสำหรับไพ่ ไม้เท้าเนาะทีนี้เรามาดูกันอิทธิพลของดาวประจำตัวของชาวพิจิกลัคนาพิจิก ดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคาร โคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะหรือวินาศภพเรือนที่สิบสองของลัคนา แต่ได้ตำแหน่งเป็น อุดมเกณฑ์นะครับ เพราะว่าชาวพิจิกนั้นมีภพวินาศเนี่ยนะไม่ได้เสีย ถ้าดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่ภพวินาศกลับได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์นะครับที่ดีก็เลยทำให้ชาวพิจิกลัคนาพิจิกนั้นไม่ได้เป็นพินทุบาทเนาะก็แสดงว่าโอกาสของความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือตัวตนเนี่ยค่อนข้างโอเค แต่อย่างไรก็ตามการที่ดาวประจำตัวเนี่ยได้ตำแหน่งที่ไม่ได้เสียหายก็จริงแต่ดาวดาวของประจำตัวเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นปะละเกษตรแถมกุมกับดาวพุธด้วยนะเป็นดาวคู่ศัตรูในเรื่องของวาจาคำพูดเกิดไพ่ The Tower เกิดขึ้น อันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหามีประเด็น มีความรู้สึกที่อาจจะดูอึดอัดใจบ้างกับในเรื่องของความรู้สึก แล้วทำให้เกิดมีปากเสียงกันทะเลาะกันบ้าง อาจจะทำให้เกิดการสิ้นสุดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะความสัมพันธ์อาจจะกำลังเปราะบางอยู่ อิทธิพลของดาวคู่ของชาวพิจิกก็ยังโคจรอยู่ในภพกัมมะภพที่สิบของลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี แต่ดาวศุกร์นั้นโดนราหูและก็ดาวเสาร์เพื่อนเกลอนั้นเล็งมาที่ดาวศุกร์นะครับ ก็คือเสาราหูเนี่ยเป็นดาว บาปพระเคราะห์ในทางโหราศาสตร์ถูกไหมครับเล็งมาที่ดาวศุกร์คำว่าเล็งในทางโหราศาสตร์เนี่ยมันแปลว่าประจันหน้ากันนะครับหรือแปลว่ามุมตรงกันข้ามกันเนี่ยคือมุมประจันหน้ามันเลยทำให้ศุกร์กับเสาร์เนี่ยเป็นเสี้ยนศัตรูศุกร์กับราหูเป็นคู่ชอกช้ำก็เลยทำให้เหมือนกับมีปัญหามีประเด็นกันในเรื่องของความสัมพันธ์ถูกไหมครับมันมีสองเด้งเด้งแรกก็คือดาวประจำตัวกับดาวอังคารกับพุธโคจรกุมกันเนาะเด้งที่สองก็คือดาวคู่นะครับแสดงว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันเข้ามาระหว่างตัวเราเองกับคู่โดยตรงโดนทั้งสองฝั่งเลยยังไงก็ดิ้นไม่ละไม่หลุดไม่ได้อะนะยังไงก็ต้องแบบเออพยายาม healing ความรู้สึกและความสัมพันธ์ให้มากเพราะไพ่บอกว่าอย่างน้อยมันก็ยังได้สิบถ้วยนะ แสดงว่าพลังงานดีๆความรู้สึกดีๆกำลังจะมาเนื่องจากอิทธิพลของดาว พฤหัสบดีโคจรออกจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะเป็นตำแหน่งมหาอุดเลยทีเดียวสุภะหมายถึงคันลองชีวิตความสุขความสมหวังเวลาดาวพฤหัสบดีเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนความสุขความสมหวังเนี่ยบอกเลยนะครับว่ามีเสน่ห์เมตตาเหลือล้นแล้วก็มีโอกาสจะมีคนให้โอกาสกับเราดีๆถ้าเป็นในเรื่องการเงินการงานแปลว่าโอกาสดีๆเรียนต่อนะครับหรือสามารถที่จะจบการศึกษาหรือสามารถที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูช่วยเหลือสนับสนุนดีมากดีทุกทาง ความรักความสัมพันธ์ก็แปลว่าจะมีอนาคตโดยเฉพาะใครที่ได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอันนี้จะค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับทีนี้เรามาดูไพ่กันต่อก่อนนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะครับว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกันต่อ ขอไพ่เพิ่มเติมด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้ราชินีถือถ้วยเก้าดาบ เด็กถือไม้มาอีก แปดเหรียญใบสุดท้ายเจ็ดดาบอิทธิพลใต้สำรับนะครับเป็นไพ่ อ๋อก็ยังได้เป็นไพ่เจ็ดไม้อยู่ดีโอเคครับ มันจะเหนื่อยนิดนึงสำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับเพราะว่าก่อนที่ดาวประจำตัวของคุณจะเป็นปาลเกษตรเนี่ยเคยเป็นมหาจักรมาก่อน การที่ดาวเป็นมหาจักรหมายถึงการวิ่งเต้นวิ่งสุดยอดวิ่ง วิ่งแบบ ตลอดเวลานะครับมันรู้สึกเหนื่อยพอมาเป็นปะปุ๊บมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยมันเยอะแล้วมันทำให้เราแบบ energy drop ลงอะทำให้ดาวเป็นประลงนะครับดาวเป็นประก็หมายถึงดาวที่มันไม่ต่อเนื่องเพราะมหาจักรมันคือแบบวิ่งทุกวิถีทางละพอมันเป็นประปุ๊บมันเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอาจจะผ่อนผ่อนหนักผ่อนเบามากเกินไปเลยทำให้ความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ดูแบบไม่ smooth ขาดตอนไปนิดหนึ่งประมาณนั้นนะครับแต่ตอนนี้เหมือนเราก็ค่อนข้างที่จะเร่งแล้วแหละนะครับมากขึ้นนะไพ่ใบนี้มาเลยนะเจ็ดไม้มันเป็นความรู้สึกที่เราพยายามมากขึ้นกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์และมันทำให้เราวิตกกังวลกับปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีไพ่ใบนี้นะครับ ไพ่ห้าดาบ ห้าดาบเนี่ยเป็นไพ่ของความรู้สึกที่เราอาจจะมีประเด็นมีปัญหามีการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะก็อย่างที่บอกว่าดาวประจำตัวเนี่ยกุมกับดาวพุธเนาะมันก็เลยทำให้เกิดการมีวิวาทะมีความรู้สึกไม่สบายใจจากเก้าดาบเหมือนกันมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกอึดอัดกับความรู้สึกนิดนึงเนาะแต่ถ้าเราพยายาม ละทิ้งปล่อยวางหรือพยายามเคลียร์ปัญหาไปให้ได้จากไพ่เดท เดทเนี่ยหมายถึงการสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่มันหมายถึงว่าแบบแบบอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่ดีอ่ะก็ควรที่จะแบบ delete ออกแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็พยายามโฟกัสกับในเรื่องของตัวเองมากขึ้นเพื่อที่เราจะได้แบบมีเหตุมีผลในการตัดสินใจเด็กถือไม้นะครับอัศวินถือไม้แล้วก็เป็นไพ่ อ่าคิงถือไม้มันเป็นความรู้สึกที่เรายังมี passion อยู่คำว่า passion ในที่นี้หมายถึงแรงกระตือรือร้นความรู้สึกที่อาจจะอยากมีเขาในชีวิตมันทำให้เรายังแบบ ยังก้าวต่อกับความรู้สึกและความสัมพันธ์ประมาณนั้นได้นะครับโอกาสของความรักมันก็ไม่ได้แบบแย่ซะเสมอไปมันอยู่ที่ว่าชาวราศีพิจิกนั้นยอมที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนยอมที่จะแบบเหมือนเอ่อ มองระยะยาวมากแค่ไหนเพราะคิงถือไม้คือการมองระยะยาวนะครับการมองระยะยาวเนี่ยเราจะมองเห็นผลลัพธ์ของสิ่งที่ดีจากสิบถ้วยเพราะถ้าเกิดเรามองอะไรที่มันดูยาวมากกว่านี้เนี่ยมันจะทำให้เราไม่แบบเร่งไม่รีบเกินไปนะครับหรือว่าอาจจะยังผ่อนคลายความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปอะไรแบบเนี้ยมันก็น่าจะดูมีวิสัยทัศน์มีความรู้สึกหรือมี passion ต่างๆที่ดีขึ้นจากในเรื่องของมุมมองทัศนคติต่างๆหรือ mindset ต่างๆมันทำให้เรามองถึงอนาคตได้ดีกว่าการมองถึงอนาคตเนี่ยมันเป็นการมองถึงคุณลักษณะของความรู้สึกที่ดีเพราะว่าการมองการไกลเราจะไม่มองถึงอะไรที่มันเป็นแบบ ข้อจำกัดมากจนเกินไปเพราะว่าการมองการไกลเนี่ยมันมองเห็นถึงอนาคตมันก็เลยทำให้เราก้าวข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคเล็กๆน้อยๆไปได้ทำให้เรามีโกที่ไกลกว่าหรือมี passion ที่นำพาชีวิตหรือความสุขของเราเนี่ยไปต่อกับความรู้สึกที่ดีได้มากกว่าเดิมแล้วอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันเป็นความรู้สึก toxic ต่างๆเราก็จะ delete มันออกจากไพ่ Death ได้ แล้วเราก็เดินหน้ามุ่งหน้าต่อกับความรู้สึกและความสัมพันธ์ในถือไม้นะครับโอเคทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยๆลงตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปในทางที่ดีขึ้นมีราชินีถือถ้วยเนาะราชินีถือถ้วยเป็นพลังงานของราชินีที่อาจจะดูมีความรู้สึกที่ให้ความสำคัญระหว่างกันและกันเติมเต็มกันและกันและ แคร์กันมากขึ้นกับความรู้สึกไพ่ใบนี้นะครับก็คือไพ่แปดเหรียญคือการเอาจริงเอาจังกับความสัมพันธ์มากขึ้นเพื่อเราจะได้ตอบสนองในเรื่องของความรู้สึกที่เขามีต่อเราและเรามีต่อเขาได้ทำให้ความสำคัญของความสัมพันธ์นั้นมันดูมีอนาคตมันไปต่อได้อย่างที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพเรือน สุภะเป็นตำแหน่งมหาอุดมันหมายถึงการต่อยอดการพัฒนาความรู้สึกและความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนในอนาคตข้างหน้าเห็นไหมครับมันเป็นอะไรที่เราแบบ ทำวันนี้เพื่อให้ได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีในอนาคตข้างหน้ามันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดูมีอนาคตและไปต่อได้อย่างเต็มที่เลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่โอเคแล้วก็ดีสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับไม่มากก็น้อยสุดท้ายความรักของคุณก็จะบริบูรณ์สิบถ้วยแบบนั้นเป็นต้นนะครับโอเคทั้งหมดนี้เป็นคำพยากรณ์แบบคร่าวๆเป็นการดูดวงแบบโดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ Boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ